ในยากอบบทที่5ข้อที่16บอกว่าคำอธิษฐานของคนชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลดังนั้นเราก็ไปหาคนที่ชอบธรรมกว่าเราให้อธิษฐานเราก็สบายเราก็ไม่ต้องอธิษฐานเพราะว่ายังไงเขาก็จะอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็ได้รับคำตอบอยู่แล้วอย่างนี้เป็นท่าทีที่ถูกต้องหรือไม่แน่นอนครับไม่ถูกต้องท่าทีที่พระเจ้าเรียกร้องและเชิญชวนให้เราทั้งหลายผู้เป็นคนของพระเจ้าทำก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็ใครล่ะที่เป็นคนชอบธรรมก็คือเรานี่ไงผู้ที่เชื่อในพระเจ้าคนอื่นๆก็ไม่ได้ชอบธรรมมากกว่าเราและเราก็ไม่ได้ชอบธรรมมากกว่าพวกเขาพวกเราชอบธรรมเท่ากันเพราะว่าความชอบธรรมของเราไม่ได้นับโดยการกระทำของเราแต่โดยทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระเราให้สะอาดแล้วก็เราเป็นคนชอบธรรมดังนั้นคำอธิษฐานของเราเองนี่แหละผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้านั้นจะมีพลังทำให้เกิดผลเป็นการดีที่เสนอให้คนอื่นร่วมอธิษฐานด้วยเพื่อว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้เขามีโอกาสสำแดงความรักความห่วงใยต่อเราแล้วก็เมื่อเราทำสิ่งใดสำเร็จก็ตามก็เป็นการที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานทั้งของเราและของเขาดังนั้นงานที่สำเร็จนั้นจะทำให้ทั้งเราและเขาเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นในความเชื่อแต่เมื่อมีคนอธิษฐานแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องอธิษฐานเราเองสมควรที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะว่ามันจะทำให้สถานการณ์เหตุการณ์หรืองานที่เราทำเนี่ยทำให้เราเข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับเราสำหรับคนที่คิดว่าคนอื่นชอบธรรมมากกว่าตนเองอันนี้ต้องกลับใจใหม่เพราะว่าความจริงแล้วเราทุกคนชอบธรรมเท่ากันการคิดว่าตนเองไม่ชอบธรรมนั้นในมุมหนึ่งก็คือเป็นการดูหมิ่นพระเยซูคริสต์ดูหมิ่นพระโลหิตประเสริฐของพระเยซูว่าพระองค์สามารถชำระคนอื่นได้ก็จริงแต่คงชำระฉันได้ไม่หมดหรอกฉันคงไม่บริสุทธิ์เพียงพอไม่บริสุทธิ์ 100% ฉันคงไม่ชอบธรรม 100% แม้ฉันจะรับการประพรมโดยพระโลหิตของพระเยซูแล้วก็ตามดังนั้นต้องกลับใจใหม่ยึดในความเชื่อในข่าวประเสริฐว่าฉันนี่แหละคนนิสัยไม่ดีอย่างฉันนี่แหละเป็นคนชอบธรรมแล้วไม่ใช่เพราะฉันทำดีมากดีน้อยนะแต่เพราะว่าโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้วก็โดยคำอธิษฐานของคนชอบธรรมอย่างฉันนี่แหละพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานแล้วเมื่อเรามีท่าทีเช่นนี้คำอธิษฐานของเราจะเต็มไปด้วยความเชื่อแล้วก็คำอธิษฐานทุกครั้งที่อธิษฐานด้วยความเชื่อก็จะได้รับดังนั้นเราผู้เป็นผู้ชอบธรรมครับจงอธิษฐานต่อพระเจ้าและจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าท่ามกลางสถานการณ์นั้นๆครับ